โพสต์นี้มีอะไรนะ ทำสาวๆแห่อิจฉาญาญ่าทั้งประเทศ ถ้าพูดถึงความหวานความคลั่งรักของพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ และแฟนสาวญาญ่า อุรัสยา ก็ยืนหนึ่งไม่น้อยหน้าใครค่ะ ซึ่งคู่นี้ก็คุกเข่าสวมแหวนขอแต่งงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คาดว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะได้เห็นภาพงานวิวาห์ ช่วงนี้ทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างยุ่งกับตารางงานของตัวเอง แต่ก็หมั่นหาเวลามาอยู่ด้วยกันตลอด ล่าสุดสาวญาญ่านั้นก็ได้อวดโมเมนต์ช่วงเวลาที่อยู่กับหวานใจ แต่แฟนๆบางคนนั้นกลับโฟกัสผิดจุดซิกแพคแน่นๆของพี่แบรี่ช่างสะดุดตาเหลือเกิน โดยบรรดา FC ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า มองย่าไม่เห็นเลยเห็นแต่ซิกแพค เราก็ตาดีจริงๆ มาแน่นมาก น่ารักน่ารักอะค่ะ อยากมีช่วงเวลาส่วนตัวเป็นของตัวเองบ้าง ยูนิฟอร์มช่างคือร้านไหนคะ งานนี้เราบรรดาแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันรัวเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ